พระคุณท่าน ญาติโยมผู้มาประพฤติปฏิบัติเป็นประจำ บุญท่านก็ได้แล้ว กุศลท่านก็ได้แล้ว เหลือแค่อานิสงส์ บางท่านก็ได้รับอานิสงส์แล้ว การใช้จ่าย การใช้สอย การใช้ชีวิต ให้มันเป็นปกติ คำว่าปกติก็คืออยู่ง่าย กินง่าย ฉันง่าย นอนง่าย ทำอะไรที่มันง่ายๆ ชีวิตจึงจะเป็นปกติ ก็คือไม่ยึดไม่ติด วันหนึ่งเราลิ้นเราได้สัมผัสรสชาติอาหาร ที่มันอร่อยอร่อยเราก็สักแต่ว่ารู้ อาการความพออกพอใจความชื่นชมยินดีมันก็เกิดขึ้น ปีติเกิดขึ้นเราก็สักแต่ว่ารู้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตามไปยึดไปติดว่าพรุ่งนี้ คาบต่อไปเราต้องได้รสชาติอย่างนั้น รสชาติอย่างนี้ก็คือเราไม่กำหนดกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือความเป็นจริงของธรรมชาติ ธรรมะคือความเป็นไปโดยปกติ เราไม่ได้ไปกำหนดว่าให้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้น เราใช้ชีวิตแบบปกติคือมีอะไร ยังไงเราก็ได้ นี่คือการใช้ชีวิตแบบปกติ นี่คือการประพฤติปฏิบัติธรรม